สวัสดีครับแฟนครับน้องลิซ่าทุกท่านคลิปนี้ประกอบด้วย3คนที่ดังที่สุดในโลกนะตอนนี้ก็ว่าได้นะครับมาปฏิสัมพันธ์กันมารู้จักกันสนับสนุนซึ่งกันและกันไม่ว่าจะเป็นภรรยาอดีตผู้นําฝรั่งเศสจัสตินบีเบอร์และน้องลิซ่าแบล็คพิงค์ของพวกเราครับเขาปลื้มกันและกันละเธอเรื่องราวจะเป็นยังไงมาดูกันครับ ขอเริ่มที่ภรรยาอดีตผู้นําฝรั่งเศสก่อนเลยนะฮะคนนี้เขาเป็นลูกครึ่งอินตารีฝรั่งเศสเป็นนักร้องแล้วก็นางแบบมาก่อนจนตอนหลังเนี่ยในปี2008เพิ่งมาแต่งงานกับผู้นําฝรั่งเศสนิโคลัสซาโคซี่นะครับและในที่สุดเธอก็เป็นสตรีหมายเลขหนึ่งของประเทศฝรั่งเศสปัจจุบันอายุ54ปีชื่อคุณคาร่าบูนีก็ได้ร่วมเฟรมถ่ายรูปก,กับน้องลิซ่าด้วยซึ่งไม่ใช่แค่นั้นนะครับซึ่งไม่ใช่แค่นั้นคุณคาร่าเนี่ยเขาก็ยังเอารูปที่ถ จังหวะที่น้องลิซ่ากับคุณคาร่าได้สบตากันเล็กๆน้อยๆน,ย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 นะจ๊ะเป็นจังหวะที่คุณคาร่ามาเป็นนางแบบรับเชิญเป็นแขก VVP ของเครื่องประดับบูเจรี่เลยนะที่เธอสวมใส่อยู่นั้นน่าจะมูลค่ามหาศาลพอสมควรแล้วเธอก็เดินมาเรื่อยๆนะครับมีจังหวะหมุนตัวแล้วก็สบตากับน้องลิซ่าน้องลิซ่านั้นก็ยิ้มหวานเหลือเกินซูมกี่รอบก็ไม่เบื่อจริงๆครับสำหรับสาวลลิ่ามาโนบาลคนนี้ชุดเหลืองของเธอเชื่อว่าทุกคนในงานต้องเห็นหมดโดยเฉพาะบรรดานางแบบสวยๆทั้งหลายที่ทเดินผ่านน้องเน เรื่องราวของมาดามฝรั่งเศสคนนี้ก็ได้ลงในหนังสือพิมพ์ของอิตาลีอีกด้วยนะครับแถมมีภาพน้องลิซ่าขึ้นปกต่าง,งาเลยทีเดียวงานนี้ไม่ทรรมดานะจ้าน้องลิซ่าคอนเน็กชันเพียบระดับผู้นําประเทศก็มาด้วยเอา้าแอนตี้ดิ้นกันหน่อยจ้าน้องลิซ่าเขาดังกว่าเดิมอีกแล้วส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่สงสัยแอนตี้จะอิจฉาหนักกว่าเดิมนะครับต้องคนนี้เลยจัสตินบีเบอร์ลิซ่ากับจัสตินนั้นเขาสนับสนุนซึ่งกันและกันตลอดจ้าก่อนหน้านี้ต้องเกินก่อนนะฮะเผื่อใคครรรรไมมมู่่้้้ัันนานนบบีเออาาาแแปืงลว ปลื้มอยู่ห่างๆนะไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเลยเนี่ยเขาติดตามน้องลิซ่าอยู่คนเดียวในวง Black พิงคเลยนะแน่นอนครับเขาเป็นเมนลิซ่าแถมกดหัวใจให้อีกต่างหากไม่ใช่แค่ตามเงียบๆนะจ๊ะแต่ตามแบบเปิดเผย2นะฮะจัสตินบีเบอร์เขาเคยโพสต์ขายของแล้วก็มีรูปน้องลิซ่าติดมาด้วยบแบรนด์ของเขาเนี่ยชื่อว่าแบรนด์ดูเฮานะฮะเป็นแบรนด์สไตล์สตรีทแฟชั่นรวมก่อตั้งกับเพื่อนอีกคนนึงโดยจัสตินบีเบอร์เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่นะจ๊ะผลิตภัณฑ์ก็มีหลากหลายครับตั้งแต่รองเท้าหมวกกรระะเปป๋าซึ่งในู็จมี DJ เ,เอ้ยไม่ใช่จาเดนสมิธนะจ๊ะแล้วก็มีรูปน้องลิซ่าติดมาด้วยนี่แหละครับแต่เป็นการโพสต์โปรโมทขายของแต่ถ้าเกิดสังเกตใต้คอมเมนต์นะฮะจะมีแต่คําว่าลิซ่าลิซ่าลิซ่าเต็มไปหมดนี่แหละนะอิทธิพลของน้องลิซ่าแล้วแฟนคลับน้องก็มากดไลค์เยอะจริงๆ3นะครับตอนเพลงลิซ่าขึ้นชาร์ตอันดับ2ของบิลบอร์ดเนี่ย พี่จัสตินก็มากดหัวใจให้ด้วยทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เพลงของเขาติดอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะฮะแต่พี่แกไม่กดครับเพิ่งมากดหัวใจตอนที่เพลงน้องลิซ่าเนี่ยแหละขึ้นอันดับ2เอาซี่แสดงให้ทั่วโลกไปรู้เลยว่าพี่แกปลื้มน้องลิซ่าขนาดไหนและล่าสุดนะครับดูเหมือนพวกเขาจะเป็นเพื่อนกันจริงๆนั่นแหละตอนที่น้องลิซ่าเดินทางกลับจากกรุงปารีสฝรั่งเศสนะฮะหลังจากร่วมงานของแบรนด์บุนการีเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เดินทางมายังสนามบ,บินอินชอนเกาหลีใต้ใช่ไหมครับก็มีจังหวะที่ทักทายแฟนคลับมากมายรูู้้สึกจะมีแฟนับพดดภาาษไทยยใ่เธอว เธอก็ยิ้มต้อนรับแม้จะเดินทางมาเหนื่อยแค่ไหนก็ตามแล้วก็มีจังหวะหนึ่งที่เธอเดินทางขึ้นรถตู้นะฮะกำลังจะเดินทางออกไปแล้วมีแฟนขลับสังเกตเห็นว่าอุ้ยรองเท้าสีม่วงคู่นั้นมันเป็นแบรนด์ของจัสซินวีเบอร์ที่ร่วมทํากับคล็อกนี่นารองเท้าคล็อกสุดฮิตแสดงว่าพวกเขานี้ก็แอบสนับสนุนกันทางอ้อมอีกแล้วนะซึ่งครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่น้องลิซ่าใส่รองเท้า ได้เห็นจากบทสัมภาษณ์ของน้องลิซ่านะว่าเธอนั้นแข็งแกร่งขึ้นจริงๆกล้าทําอะไรได้หลายๆอย่างมากขึ้นอย่างตอนที่เธอบอกว่าพร้อมจะกลับมาดูแลพ่อแม่ของเธอเสมอไม่ว่าบริษัทจะว่ายังไงก็ตามจะไม่สนพวกเขาหรอกพ่อแม่สําคัญที่สุดสแสดงให้เห็นถึงความเด็ดเดี่ยวของเธอนะครับแบบไม่กล้าล้าว,วนะแต่เป็นแบบสุภาพอ่อนโยนนี่ก็เป็นไปได้สูงครับการที่เธอใส่รองเท้าคู่นี้ออกสื่ออาจจะเป็นการตัดสินใจของเธอเองล้วนๆเพื่อสนับสนุนเพื่อนจัสตินของเธอนั่นเองครับในอนาคตเชื่อว่าแฟนคลับหลายคนอยากเห็นน้องลิซ่ากับจัสติน ร่วมงานกันคอลแลบ,บกันออกมาสักเพลงหนึ่งก็ยังดีอย่างน้อยที่สุดก็อยากเห็นออกอีเวนต์สักงานหนึ่งร่วมกันนะครับอย่างเมดกาล่าเป็นต้นอยากเห็นน้องลิซ่าไปจริงๆซึ่งตอนนั้นแฟนคลับหลายคนก็แห้วไปรอบนึงแล้วนะแต่ก็ทําใจได้แหลนะเนาะเชื่อว่าถ้าเกิดจัสตินบีเบอร์กับลิซ่ามีโมเมนตร์ร่วมกันนะครับลิลลี่เ hey, ฮทั้งแผ่นดินแน่นอน ส่วนแอนตี้ก็คงต้องไปกินน้ำใบับบกแก้ช้ำในแล้วเนาะแต่ล่าสุดรู้สึกเหมือนพี่จัสตินบีเบอร์จะมีข่าวร้ายนิดหนึ่งใช่ไหมครับเพราะว่าเขาเป็นอามาพาตครึ่งหน้าอยู่ <c oughs> ก็เลยต้องเลื่อนคอนเสิร์ตออกไปก่อนแต่ก็มีข่าวดีด้วยนะคาดว่า3-6เดือนน่าจะหายนะครับ <c oughs> ก็หวังว่าจะไม่กระทบคอนเสิร์ตที่จะจัดที่ราชมังคลากีฬาสถานเร็วๆนี้แล้วกันให้แฟนคลับได้ดูกันนะใครที่ซื้อตั๋วไปแล้วจะได้ไม่ต้องลุ้นครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณที่รับชมและติดตามสำหรับวันนี้ครับมีความคิดเห็นอะไรก็แสดงไว้ได้เลย